สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้า X นะครับ 19.2 FG นะครับ สีนี้เลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ น้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ รองท็อป ราคาป้ายมันอยู่ 4,700 บาทนะครับ เป็น 19.2 นะตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสาย speed นะครับ โมเมซาร่าอ่ะที่แบบชัดเจนเลย X ก็มีซาร่า มีใครวะ พาราเซตามอลไม่ใช่ซาร่าที่อยู่ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็มันหลายคนนะมันหลายคนแต่คือชอบลิเวอร์พูลไง แต่แฟนแมนยูดูได้นะ ดูได้ เพราะว่าเราไม่เกี่ยงไม่เกี่ยง ดูได้หมดถ้าซื้อไม่ซื้อดูได้ อะไรได้หมดได้หมดนะครับ ได้หมดเลย โอเคครับตัวนี้นะ ก็เป็น Made in China นะครับ X นี่ Made in China นะปี 2019 มัน X19 ก็คือนั่นแหละ มันจะตามรุ่นปีมันแหละนะครับ ตามรุ่นปีมันนะ ราคาป้าย 4,700 บาทนะครับ ในไทยนะ ตัวรองท็อปนะครับ มี ผ้าถัก นะครับ ผ้าถักของ Adidas เรียกอะไรวะกูว่าลืมไปละ ผ้าถักเพิ่มกูจะเอานึกไม่ออกรวนสมองไม่มีข้อมูลอะไรเลยอยู่ในหัวเลยตอนนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆ ก็ตัวนี้นะครับมาให้ดูกันครับ ราคาป้ายครับ 4,700 นะครับ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนนะ ตัวนี้เป็น X 19.2 นะครับให้ดู detail นะครับ เป็นสาย speed นะ พวกกองหน้า พวกใช้ความเร็วนะครับ ชุดปุ่มครับ ดูรองท็อป รองท็อปชุดปุ่มแบบ โอ้โห ใสๆหน้าใสมากอ่ะ นี่รองนะเนี่ย ตัวรองท็อปนะเนี่ย <laughs> นะครับ ข้างหลังนะ เขียน X สัญลักษณ์ไหม สัญลักษณ์ X นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ มันไม่โฟกัสนะกล้อง ก็ รองเท้าใหม่ๆอ่ะจะเป็นแบบนี้หมดแล้วเนาะ จะเป็นแบบชิ้นเดียวอ่ะ คือเป็นชิ้นเดียวไม่มีลิ้น ไม่มีลิ้นแล้วอ่ะ เมื่อก่อนอาจจะมีลิ้น แบบแยกออกมาได้ตัวเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้เป็นแบบผ้าถักแล้ว แล้วก็เคลือบสารตาม upper ไปนะครับ มันก็จะได้ความกระชับที่มากขึ้นนะ กว่ารองเท้ารุ่นก่อนๆนะครับ มันก็จะได้ความกระชับขึ้นมานะ ชุดพื้นเป็น FG นะครับ FG นะ firm กาวนะครับ แข็งๆตัวรองท็อปมันทนเนาะ ทนนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ตัวนี้ไซส์265 ตัวรองท็อปถอด soft ได้เปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าหลังๆเหมือนจะถอดไม่ได้นะ ตัวนี้ถอดได้ไหม ถอดได้นะ ถอดได้ แต่อย่าถอดดีกว่า เพราะมันจะแต้มกาวมานิดนึง ช่วงไหนไม่รู้ว่ามันจะแต้มกาวมานะ แต่จริงๆมันถอดได้นะ มันถอดได้ นะครับ ใครใส่พวก X 10ลูกค้ามาลองเนี่ย X 17 18 อะไรอะ ใส่ไซส์เดียวกันเลย ลูกค้าลอง X 17อะ 265 ตัวนี้ก็265เลย X19 ก็265เลยคือมันตระกูลเดียวกันเนาะตระกูลเดียวกันนะครับตระกูล X เหมือนกันนะ ก็ตามนี้เลยนะครับให้ดู ปลายเชือกถ้าเป็นตัวท็อปน่าจะมีเขียนนะอันนี้ก็เป็นตัวรองนะครับ เบานะเบานะ รู้สึกว่าสองข้างรวมกันจะอยู่ประมาณ4ขีด4ขีดมั้ง4ขีด4ขีดครึ่ง4ขีดเพราะว่าข้างละ2ขีดอ่ะมันข้างละ2ขีดนะ4ขีดข้างแล้วนะครับ <laughs> มีคนคอมเมนต์มาบอกน่าจะชั่งให้ดูหน่อย ว่ามันหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ย4ขีดลองชั่งแล้วสองข้างรวมกัน4ขีดนะครับก็เป็นสาย speed มันต้องเบาอยู่แล้วนะครับ รองเท้ามันจะเบานะแต่ upper มันหนามากนะครับ ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ อะไรวะ บุข้างในเนี่ย ตรงเนี้ยนิ่มมากเลยนะ คือทำมาได้ดีเลยเป็นตัวรองท็อปที่นิ่มมากถ้าเป็นเมื่อก่อนนะส้นจะแบบว่า ซับข้างในอ่ะมันจะไม่ค่อยรับกับเท้าเท่าไหร่อ่ะมันจะแข็งแข็งอ่ะแต่นี้แบบ บุผ้ามาได้แบบนิ่มเลยนะครับนิ่มเลยนะ นะครับตัวนี้เป็นสาย speed เนาะผมก็ ใครอยากให้รีวิวอะไรก็ ว่ามาได้เลยนะครับตัวไหนอะไรยังไงนะถ้าผมทำได้ผมจะทำให้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันนะครับอีกไม่กี่ sub นะครับอีก200นิดๆนะครับจะได้1,000 sub แล้วนะครับ1,000 sub แล้วครบ1,000 sub ผมมีแจกรองเท้าแน่นอนนะครับฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับโอเคก็ตัวนี้ไม่ใช่ไซส์ผมเนาะแต่ผมแนะนำได้นะ ใครใส่ X 265 ก็คือใส่ X 17 18ก็แล้วแต่ไซส์เดียวกันไซส์เดียวกัน ใส่ได้นะครับใครใส่เคยใส่ X อยู่นะไซส์เดียวกันเลยคือกระชับลูกค้าลองแล้วโอเคได้ใจนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปดู insert สวยๆกันครับผมไปดูกันเลยจ้า